สวัสดีครับ วันนี้อ่าพบกันที่สาขาแมคคอยสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้ต้นจะพามาดูบรรยากาศการแจกข้าวที่แมคคอยของเรานะครับ วันนี้แมคคอยของเรามีบรรยากาศการแจกข้าวทั้งสองสาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทียนทะเลหรือแมคคอยสำนักงานใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้ต้นจะพาไปสัมภาษณ์กับเฮียปราโมทบอสใหญ่ของแมคคอยเรานะครับอ่าสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับต้น
อ่า ทำไมเฮียถึงเลือกแจกข้าวครับผม
ก็ คือเฮียคิดว่านะ คือ อะไรก็ดีก็สู้ข้าวไม่ได้แหละเพราะว่า
อ่า
ข้าวก็คืออาหารหลักของคนไทยเรา
ครับอ๋อ
นะฮะ คือคือ ใครๆก็ต้องกินข้าวทั้งครอบครัวนะฮะลูกพ่อแม่ลูกอะไรก็ต้องกินข้าวใช่
อ่าต้องทานข้าวกันหมด แล้วข้าวที่มาวันนี้ต้นเห็นเป็นข้าวหอมมะลิเลย
ใช่ครับ
นะฮะนำข้าวหอมมะลิให้
ครับ
คือเป็นอย่างดีเลยนะครับอ่า
ครับครับ
วันนี้ต้องถามเฮียว่าเฮียนำมาแจกทั้งหมดกี่ถุงครับผม
ก็สองร้อยถุงประมาณตันหนึ่งอ่ะ
แล้ววันนี้เฮียแจกทั้งหมดกี่สาขาครับผม
สองสาขาครับก็คือสำนักงานใหญ่ทุ่งครุแล้วก็สาขาเทียนทะเล
อ๋อ สามารถรับได้ที่สาขาใกล้ท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทียนทะเลหรือว่าสำนักงานใหญ่นะฮะอ่าเดี๋ยวอ่าก่อนจะไปนะครับอ่าส่วนที่มารับส่วนมากเนี่ยฮะเขาเป็นใครครับที่มารับข้าวกัน
ก็เป็นชาวบ้านละแวกนี้ครับ
อ๋อเรา
คือคือเราเปิดกิจการอยู่แถวย่านทุ่งครุ
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็เป็นชุมชนชาวทุ่งครุเนี่ยแหละครับ
อ๋อเป็นคนระแวกในแถวนี้นะครับอ่ะงั้นอ่ะเดี๋ยวก่อนจะจากไปรบกวนเวลานะครับสุดท้ายนี้อยากจะให้เฮียกล่าวอะไรกับคนที่กำลังเผชิญสถานการณ์โควิดในช่วงนี้หน่อยครับผม
ใช่ใช่ครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ประกอบการทุกท่านนะฮะที่ได้รับผลกระทบกระเทือนไม่มากก็น้อยทางแมคคอยเราก็ได้รับผลผลกระทบกระเทือนเหมือนกันแต่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการทุกท่านเหมือนกันนะครับให้สู้ฝ่าฟันไปแล้วก็พี่น้องชาวทุ่งครุนะครับ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ว่าต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ
ดีขึ้น
เอ่อดีขึ้น
อ่าครับผมโอ
อ่า นะฮะขอให้อดทนกันนิดนึงนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวทุ่งครุ เอ่อมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ฝ่าฟันโรคโควิดไปด้วยกันนะครับ
โอเคครับยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณเฮียปราโมทมากนะครับที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆและนำของมาแจกพวกเราอย่างนี้
ครับ
คาดว่า สถานการณ์โควิดยุบตัวลงไปพวกเราต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนยังไง ฝากติดตามหน้าเพจด้วยนะครับเผื่อมีกิจกรรมดีๆมาแจกอะไรแบบนี้อีกยังไงฝากติดตามเพจแมคคอยด้วยครับ วันนี้ต้นก็รบกวนเวลาเฮียเท่านี้นะครับวันนี้เดี๋ยวต้นขอตัวก่อนนะครับเฮียสวัสดีครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเราจะพามาสัมภาษณ์นะครับว่าพวกนี้ คนที่มารับข้าวเนี่ยเขารอนานไหมนะฮะว่าเราจัดการระบบเวลาดีไหมต้องมานั่งรอกันตั้งแต่เช้าไหมเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยดีกว่าอ่ะเรื่องมาสักคนหนึ่ง อ่าสวัสดีครับอ่าคุณป้าอยู่แถวนี้นะฮะ
แถวนี้ค่ะ
ได้รับข่าวสารจากอ่าแมคคอยมารับข้าวโอเค อ่ารอมารอนานไหมหรือว่าไม่นาน
ค่ะไม่นาน
โอ้กิจกรรมดีๆของเราไม่ได้ต้องมานั่งรอแต่เช้านะครับใครที่สนใจรอติดตามกิจกรรมใหม่ด้านหน้าเพจแมคคอยเรามีกิจกรรมดีๆให้ตลอดนะครับอ่ารบกวนเท่านี้ครับสวัสดีครับ